เฮฮายามเย็นค่ะ เย็นนี้ได้อะไรกินเย็นกันคะส่วนแม่ได้เป็นเมนูง่ายๆเหมือนเดิมเหมือนเคยเลย เมนูนี้นะคะแม่เริ่มทำตั้งแต่บ่าย 2หลังจากทำเชื้อไฟเสร็จก็เริ่มลงมือทำการแสดงเลยค่ะ เมื่อวานตอนเย็นหลังจากที่ทำ TMS เสร็จที่กทมขากลับให้ท่านเจ้าคุณพาแวะซื้อกับข้าวมาตุนไว้เลยค่ะ ได้หัวไชเท้ามา 3 หัว เห็ดหอมสดอีกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำต้มหัวไชเท้าใส่กระดูกหมูกันนะคะ ปอกผักหั่นผักล้างทำความสะอาดทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วก็ได้กระดูกหมูมาประมาณกิโลครึ่งค่ะ ส่วนเห็ดหอมสดนะคะ เดี๋ยวจะเอามาบั้งทำลายก่อนค่ะ เพื่อความน่ากิน ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ต้มลงไปทั้งดอกเลยไม่หั่นเดี๋ยวไม่สวย กินได้ไม่ได้ปัญหาอยู่ที่คนกินแล้วค่ะ ส่วนคนทำมีความต้องการที่จะไม่หั่นค่ะ วันนี้เราจะใส่เป็น2เกลอค่ะ เพราะว่ารากผักชีไม่มีเลยค่ะ เกลี้ยงตู้ ส่วนที่ตัดออกก็เอาทิ้งถังขยะไปแล้ว กระดูกหมูเนี่ยก็ซื้อมาพร้อมกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ประมาณโลครึ่ง ยืนเล็งอยู่เหมือนกันค่ะ ว่าจะใส่หมดดีไหมหรือจะแบ่งครึ่งไว้ทำเมนูอื่น สรุปแล้วก็ใส่หมดไปเลยค่ะ ให้มันจบๆเอาไว้ให้ท่านเจ้าคุณน้อยมันแทะกินเล่นด้วย ตั้งไปสักพักพอกระดูกหมูเริ่มเปื่อยแล้วก็วนมาเอาหัวไชเท้าใส่ ทิ้งไว้สักอีกครึ่งชั่วโมงให้หัวไชเท้านิ่มจากนั้นก็ใส่ผักแต่งสีได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะกระดูกหมูนี่คือเปื่อยสะใจมาก ที่บ้านก็คือพากันเจ็บคอยกครัวเลยค่ะสดน้ำต้มกระดูกหมูอุ่นๆ แบบนี้คล่องคลอดีจังเลยค่ะเมนูนี้ วันนี้ครอบครัวเราเริ่มอาหารมื้อเย็นกันตั้งแต่ 16 นาฬิกาเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งวันที่กินมื้อเย็นกันไวมาก เป็นไงกันบ้างคะทุกคนวันนี้เหนื่อยไหม ไปหากินข้าวอาบน้ำนอนพักผ่อนกันค่ะ